ต่าย ตอบแล้ว ปมถูกลือหมดโอกาสคืนดี พิธา เพราะคุยหนุ่มใหม่แล้ว มีข่าวออกมาตลอดว่ามีคนใหม่มาดูแลหัวใจและมีการคุกเข่าขอแต่งงานกันแล้วสำหรับสาวสวย ต่ายชุติมา ที่ล่าสุดกลับมาถูกจับตามองอีกครั้งหลังออกมารับเรื่องนี้ว่ามีคนขอแต่งงานจริงๆ ทำเอาหลายคนพากันลุ้นหลากหลายมุมทั้งเชียร์ให้มีรักใหม่และกลับไปคืนดีกับทิมพิธา ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ใหม่ไหม งานนี้สาวต่ายเจอข่าวลือไม่จริงอีกแล้ว โดยมีการแชร์หัวข้อข่าว หมดโอกาสคืนดีกันแล้ว วงในเผยคนคุยใหม่ต่ายชุติมาเป็นคนนอกวงการหน้าตาดีหล่อ โดยสาวต่ายเขียนแคปชั่นว่า หยุดนั่งเทียนเถอะค่ะ ถือว่าแม่ขอร้องงงงงงงนะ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  จากนั้นไม่นานชาวเน็ตรายหนึ่งได้ออกมาฟาดสาวต่ายเบาๆว่า คุณต่ายก็พูดให้ชัดสิคะ จะได้ไม่เป็นเหยื่อสื่อเพราะสื่อน่าจะจับสิ่งที่ได้จากการสัมภาษณ์มาผสมกัน ที่คุณต่ายเคยบอกกับรายการว่ามีคนขอแต่งงานแล้วดีกว่าคุณทิม และฝั่งคุณทิมก็ให้สัมภาษณ์ว่าสิ้นสุดความเป็นสามีภรรยาค่ะ เขาคงไม่ได้นั่งเทียนค่ะ น่าจะผสมผสาน สาเหตุลองดูค่ะ มาจากความคลุมเครือของคุณเองค่ะ สื่อเขาขายข่าวถ้าคุณไม่อยากเป็นเหยื่อสื่อ คุณแค่ชัดเจนสื่อก็จะหาประโยชน์จากคุณไม่ได้ค่ะ อย่าโกรธเมื่อผลเช่นนี้ลองย้อนดูเหตุดูค่ะ ต่อมาแฟนๆและชาวเน็ตก็มาตอบกลับไปมาและฟาดสาวต่าย รวมถึงป้องสาวต่ายอย่างมากมายอาทิพี่ได้ คุณต่ายน่าจะจำได้พิธีกรไม่ใช่ดาราใส่เสื้อดำน่าจะนักข่าว คุณต่ายก็ใส่เสื้อดำค่ะ วันนั้นเขาถามคุณต่ายว่ามีคนขอแต่งงานจริงไหมคุณต่ายตอบว่าจริง เขาถามต่อใช่คุณพิธาไหมคุณตอบว่าไม่ใช่คุณต่ายน่าจะจำได้ค่ะ ให้คุณต่ายตอบค่ะ น่าจะเรียวว่าการที่เราเล่าถึงแต่เราจำชื่อรายการไม่ได้ค่ะ ถึงเราจะเชียร์ให้คืนดีแต่เราก็เห็นด้วยกับเม้นนี้ค่ะ ชัดเจนก่อนค่ะ เขาจะได้ไม่เขียนต่อยังมึนๆอยู่เลย สำเนียงสอภาษากริยาบอกตระกูลมาให้เห็นตัวเป็นเชียวน่ายินดีค่ะ ที่ได้พบแบบรูปธรรม ไม่ได้เป็นเพียงแค่สำนวนให้เราได้ อ่านเป็นต้น